เดทกับใครดีระหว่างเคลลี่กับฝ้าย เฮ้ย ใครกันนะคือผู้โชคร้ายที่จะมาเดทกับฝ้ายวันนี้ ไปดูกันค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งค่ะทุกคน วันนี้เราเป็นแครี่ปลอมเลยก่อน ผมยาวแล้ว
เคลลี่เป็นสาวแล้ว ใครอะ
เฮ้ยใครอะ
ใครอะ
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 ทาดาอ้ายมอมแมมค่ะทุกคน แจกวับ อยากบอกว่าฝ้ายเขินมาก
ไอ้แมมชอบตัวละครไหนมากที่สุดคะใน Free Fire
ชอบตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ
เราชอบผมสั้นหรือผมยาวคะ
บอกแล้วกัน ชอบผมสั้นครับ
สั้นแหละ แล้วอย่างนี้ชอบหนูได้ยังคะ
ว้าว
ชอบ
ผมยาวมันมัดใจพี่บอมแมมได้นะ พี่บอมแมมระหว่างเคลลี่กับ ตัวฝ้ายเองอ่ะพี่จะเลือกใครคะ
เลือกได้ด้วยเหรอ
เอลจะเอาเคลลี่หรือเอาฝ้าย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 
อ๋อ
ฝ้าย
ก็ต้องเอาฝ้ายดี
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเป็นฝ้ายดีกว่านะคะ เพราะสุดท้ายแล้วฝ้ายก็ชนะเคลลี่ค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ